Doraemon ตอนทำทุกอย่างได้ด้วยมือวิเศษ
เย้เย้ซื้อการ์ตูนที่อยากได้มาแล้ว <laughs> ดูท่าจะสนุกเนาะ ใจเย็น ไม่ได้นะเล่มนี้ฉันเป็นคนซื้อมาเอง <laughs> ของแกก็เหมือนของฉันของฉันก็เหมือนของฉันไงล่ะ เฮ้ยไม่นะ <laughs> น่าสงสารโนบิตะจริงๆเขาคือเด็กผู้ชายที่น่าสงสารที่สุดในโลกนี้ ก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับไม่คิดจะหาทางช่วยเด็กคนนี้บ้างเลยเหรอ
โอ้ยไร้สาระนะที่สำคัญหิมะก็ไม่ได้ตกสักหน่อยนี่นะ
ก็แค่สื่อถึงอารมณ์เฉยๆเองแต่ว่าฉันโดนแย่งการ์ตูนไปจริงๆเนอะ
ถ้าอย่างนั้นก็ไปเอาการ์ตูนกลับคืนมาดิเอ้าโถยต้องช่วยละ มือวิเศษ แต่ว่านายนะห้ามเอาไปใช้ทำเรื่องไม่ดีเชียวนะ
รู้แล้วนะรู้แล้วนะ ไปละ
เชื่อใจได้ไหมเนี่ย จะไหวหรือเปล่าเนาะ
แล้วใจแอนอ่ะฮะ เอา
การ์ตูนสนุกสนุกแบบนี้ให้โนบิตะเก็บไว้ก็เสียของเก็บไว้เองดีกว่า
นี่ ดีละ เดิน เอาผิดนะ นี่นะนี่นะ <laughs> เจ้าใจแอนคอยดูเถอะ
อุ้ย
เฮ้ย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  นี่นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหูเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอุ้ยเดี๋ยวขวาเดี๋ยวซ้ายเฮ้ยเฮ้ยสองหูเลยไอ้ใครน่ะ เฮ้ยเมื่อกี้รู้สึกเหมือนใครมาดึงหูฉันอย่างนั้นแหละ เฮ้ยช่างมันเถอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครเนี่ยฮะใคร
นี่นะ
ได้โอ้โห ได้เจ็บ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 เฮ้ยบังอาจนักนะแก ใครเนี่ยอ้าวหนุ่ยหนุ่ยเฮ้ย
นี่
ไอ้อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยผีหลอก ช่วยด้วย
สำเร็จเรียบร้อย
นี่ทำเกินไปแล้วนะ
Doraemon เอาการ์ตูนกลับไปไว้ที่บ้านก่อนนะ
เอ๊ะ
ฉันจะไปเล่นก่อนเดี๋ยวค่อยกลับนะ
ปะโถเอ้ยคนอย่างนายเนี่ยพอได้ใจขึ้นมาทีไรจะต้องหาเรื่องยุ่งทุกทีเลย
ไม่เอานะไม่โกรธนะนี่นะจิ๊จิ๊
อย่าแกล้งกันดิไม่เอาไม่เอา เอาคืนมาเลยนะเฮ้ย เฮ้ยเอาคืนมาเอาคืนมาดิเอาคืนมาจักรจีจักรจีเอาคืนมาเดี๋ยวนี้
นายใช้คำพูดแบบนี้ฉันไม่สบอารมณ์เลยอ่ะ เพราะงั้นไม่คืนละ
จะอ้าวเดี๋ยวที่เดี๋ยว
<laughs> ถ้าคิดว่าเข้าใกล้ฉันได้ก็ลองดูนะ
เจอไป
เฮ้ยอะ เฮ้ยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ ยอะ
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว ฝากเอาไว้ก่อนเถอะ
แหมงานประณีตจริงๆไม่น่าเชื่อเลยว่าเป็นของปลอม <laughs> เอาไปหลอกโนบิตะให้ตกใจดีกว่านะ
เรื่องนั้นนะคงจะไม่ได้หรอก
เอ๊ะเอ๊ะ ฮะ ฮะอะอะอะ เลื่อยเลื่อยเลื่อยได้ <laughs> งูของจริงเหรอเนี่ย แม่แม่แม่จ๋าแม่จ๋าช่วยโอด้วยแม่จ๋า
อยากหาเรื่องแกล้งฉันก่อนนี่นะ
เอาอยู่นี่เองอะเอามือวิเศษคืนมานะ
เชอะกำลังสนุกซะด้วยสิ
หน่อยนะเอามาเอามา
สวัสดีครับคุณลูกค้าจะไปไหนครับ
ไม่ไปครับไม่ไป
ไม่ได้ครับโบกแล้วต้องขึ้นครับ
เอาขึ้นขึ้นขึ้น บังคับซะอีกนะโอ้ย
เท่านี้ก็เรียบร้อยเอ้ยจริงสิเอาไปให้ชิซุกะดูด้วยดีกว่า
ขอโทษนะครับโนบิตะ
อ้าวไม่แล้วเหรอ
ฉันไม่ยอมแล้วไม่ยอมแล้วนะ
แหม อ่ะ
เจอ จะ
โอ้ยจะช่วยถือให้ยายเหรอจ๊ะ
เหนื่อยครับครับ
โอ้งั้นเหรอเด็กสมัยนี้เนี่ยใจดีจริงๆเลยนะ
เอาไม่ขนาดนั้นแล้วนะครับคุณยายเอาจะเอาอยาก
แหมแหมแหมเด็กดีจริงๆ
เฮ้ยคอยดูเถอะเฮ้ยจะโอ้ยลมโอ้ย
เอ๊ะ ยังไงมันก็ยังเร็วเกินไปอะเนาะ
ชิซุกะกำลังทำอะไรอยู่นะ รู้แล้วคงจะสนใจเครื่องสำอางของคุณแม่อยู่สิงั้นฉันจะช่วยเธอละกันนะ
เฮ้ย เอ๊ะแล้วทำไมถึงทำไมมัน
มันยากกว่าที่คิดแฮะ แต่ต้องทำให้ชิซุกะสวยให้ได้เลย
เฮ้ย อะไรกันเนี่ยเฮ้ย โอ๊ย เฮ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โทษทีนะ ว่ากันจริงๆชิซุกะไม่ต้องแต่งหน้าจะดีกว่านะ แค่นี้ก็น่ารักพอแล้วล่ะ
โอ้เหรอ งานดูตัวของลูกชายล่มเหรอคะเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องแบบเนี้ยเขาว่าเป็นพรหมลิขิตนะสักวันลูกชายคุณต้องได้พบคนดีๆแน่ๆเลยล่ะค่ะโอ้โอ้โอ้ตายแล้ว
โอ้โอ้อะไรเหรอคะ ตายตายตายค่ะ
แต่ ทำไมถึงอ๋ออ๋ออ๋ออุ้ยอุ้ยตายแล้วหยุดไม่ได้เลยล่ะค่ะโอ้โอ้โอ้ย
อ้าว เกิดอะไรขึ้น คุณนายคะ
อุ้ย อุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอ๊
เฮ้ย
ย
เฮ้ยเฮ้ยเหนื่อยจังเลยอ่ะเอาเหรอ
ขอโทษนะคะร่างกายมันขยับไปเองอะค่ะขอโทษด้วยนะคะโอ้ยตายแล้วตายแล้วค่ะทำไมขยับแบบนี้ตายแล้ว
ชักจะหนักข้อขึ้นเรื่อยๆแล้ว คงต้องใช้วิธีนั้นแล้วล่ะ
เฮ้ยคนที่เล่นแบบนี้ได้ก็มีแต่โนบิตะแกคนเดียว
ต้องใช่แน่
แหม
ฉันไม่รู้เรื่องนะ
ฉันต้องจับแกให้ได้เลยคอยดูนี่
เฮ้ย
เฮ้ย เราใช้มือวิเศษจากที่ไกลๆพวกนั้นก็ไม่มีทางรู้อยู่แล้วล่ะ เจ้าโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ย เป็นไร
โอ๊ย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 
ฮะ ฮะ
โอ๊ย เกิดอะไรขึ้นอะเนี่ย
นี่ก็คือก้นวิเศษ ถ้าตีใส่ก้นเนี่ยเราก็ลงโทษนายได้จากทุกที่เลย เป็นการลงโทษที่นายแกล้งคนอื่น
โนบิตะ
<laughs>